เข้าสู่ช่องมาตังและวันนี้ผมก็ผมมาเล่นเกม Free Fire แล้วผมเติมเกมมาแล้ว ว่า ว่า โอ้ อะไรบิงอะไรบิง ดูไหมผมเติมเพชรไป ผมซื้อท่าเต้นซื้อหนวด แล้วก็ซื้อ หลายอย่างเลย ผมซื้อเพชรอันนี้ แล้วมันรับไอ้นี่ไง ผม รับมาแล้วมีแปดร้อยแล้วผมเติมไปแล้วก็เลยเหลือไปสิบแปด ผมเติมท่าเต้น
Join the battle.
ท่านี้
Be the legend. Join the battle.
ตึงตึงตึง
Legend.
เนาะบินไป แล้วก็เติมหนวดที่เราเห็น นี่เติมหนวด อีเมียนี่ด้วย แล้วก็เติมไอ้สอนนี้ไป ไทยไทยห้างเป็นของไทยรู้ไหม นี่ นี่แบบนี้ผมชอบที่สุด
ยายแล้วเราจะไปเหรอยาย ฉันก็ขี้เกียจอีก
นี่อันนี้ผมไม่ได้เติมนะผมไปได้มา นี่ ยูยูยูใหญ่นั่งขึ้นมาโย
Join the battle. Be the legend. Join the battle. Be the legend.
จะเข้าไปเล่นดูแล้วผมก็จะกลุ่มดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าในมาไปดี ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  นี่เราก็แปลงเป็นนี่เลย ฮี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  แม่จะเลือกได้วะถ้าไปพุ่งหญ้ามันก็จะยิงเราไม่ได้ มันไม่สามารถยิงเราเดี๋ยวตามภาพตอนที่ถึงตอนที่สองนะ โอเคมันเลือกปืน เอ็งจะเลือกปืนอะไร ว่าไงนะเอ็งเลือกปืนรัวแต่ฉัน อืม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  โอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ ก็เท่เดี๋ยวตัดภาพตอนที่ผมอยู่อันที่สี่แล้วนะกลับมา แต่ถ้าไม่ถึงก็ไป อืมก็เท่นี่ผมเลือกปืนกากาเลย ห้องขับยิงตรงไหนหัวกด กดไลค์ หน้าอกกด กด subscribe เอ้ย ใครกด subscribe อันนี้กดแชร์ โอเคทุกคนกด subscribe ใช่ไหม แล้วก็กดนี่ด้วยอืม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 ปุ้ม อืมปุ้ม เท่ คุณชนะ ผมว่าผมชนะได้แบบ easy easy ก็เท่ ไม่คิดเองเลยบ๊ายบาย